พวกเธอคิดดีแล้วเหรอ
พวกเราทนทำงานกับ ซี อี โอ แบบนี้ไม่ไหวหรอกครับ เงินจะซื้อข้าวยังไม่มีจะต้องห่อไข่ต้มไปกินแบบนี้
พวกเราอดเวทนาไม่ไหวจริงๆค่ะ มีที่ไหนคะ บอสฐานะต่ำกว่าลูกน้อง แมวที่ไหนมันจะไปเคารพคะ
ได้ ในเมื่อพวกเธอมีจิตใจต่ำขนาดนี้ ก็ไม่สมควรมาอยู่กับฉัน
น้องดาววีคิดสมาย
แกดูนั่นสิ
อะไรเหรอ
แกไม่เห็นที่ท่านประธานถือหรือไง
ปิ่นโตกับไข่ต้ม แล้วยังไงอ่ะ
ไม่ยังไงหรอก ฉันก็นึกว่าเราอยู่ผิดบริษัทนะสิ เป็น ซี อี โอ ภาษาอะไร ทั้งเดินมาทำงาน ทั้งห่อข้าวมากิน รู้ถึงไหน อายไปถึงนั่น
เออเนอะ จริงอย่างที่แกพูด
ไปเถอะ เข้าออฟฟิศกันดีกว่า
อืม เอ้าอย่าหยกรอด้วย
ครั้งนี้เธอเก่งมากเลยนะวาที่ปิดงานนี้ได้
ขอบคุณมากเลยนะคะบอส
เก่งจริงๆ เดี๋ยวฉันมีพิเศษให้
จริงเหรอคะ
จริงสิ เอาเป็นไข่ต้มสองฟองไหม ฉันมีอยู่พอดี
ถ้างั้นหนูขอซอสมากินกับไข่ด้วยนะคะ กินเปล่าๆแล้วมันฝืดคอ
ได้สิ เดี๋ยวฉันแถมให้เลย
สวัสดีค่ะบอส เอ๊ะ เมื่อเช้าบอสเดินมาทำงานเหรอคะ
ใช่ ทำไมหรอ
อ๋อ เปล่าหรอกค่ะ แต่จริงๆ จะให้หนูแวะรับก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นี้เอง ฉันไม่ลำบากอะไร
มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับบอส บอสเป็นถึงประธานบริษัท แต่กลับต้องเดินมาทำงาน ในขณะที่ลูกน้องอย่างพวกผมเนี่ย มีรถขับ มีของแบรนด์เนมใช้ คนอื่นเขามองเข้ามาจะดูไม่ดีเอานะครับ
ไม่เป็นไร ฉันไม่อายหรอก ชีวิตใครชีวิตมัน จะไปสนใจทำไมล่ะ เอาเอาไปทำงานกันต่อเถอะ
ค่ะ
ครับ
หนูขอตัวก่อนนะคะบอส สวัสดีค่ะ
จ้ะ
นี่เยวา แกดูสิ ซี อี โอ ของเราทำตัวกระจอกจังเลยเนาะ
จะไปสนใจทำไมล่ะ แค่เขามีเงินจ้างเราก็พอแล้วนี่
ก็ใช่สินะ เธอมันคลาสเดียวกับคุณลูกหมูเขานี่ เลยเข้าใจกัน
ฉันว่าฉันคงอยู่ที่นี่ไม่นานหรอก เพราะฉันอาย คลาสอย่างฉัน มันต้องคู่กับบริษัทที่มี ซี อี โอ แต่งตัวหรูๆ มีรถแพงๆขับเท่านั้น
แล้วเธอล่ะ จะลาออกไปพร้อมกับพวกเราหรือเปล่า หรือว่าจะอยู่กับเจ้านายที่ low class ที่นี่ต่อไป
ไม่ล่ะ ฉันก็มีความคิดเป็นของตัวเองเหมือนกัน ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ
โยก นี่มันว่าพวกเราไม่มีความคิดเหรอ
มันว่าแกคนเดียวนั่นแหละ
เอ้า นี่สรุปเยวามันว่าใคร หรือว่าว่าเรา โอ๊ย ว่าใครวะ
เที่ยงนี้เธอจะกินอะไรวะ
หนูกินข้าวโรงอาหารค่ะบอส
อ้าว บอสคะ
เอ้าโยกปีเตอร์
ไปทานข้าวกับพวกเราไหมคะ
ไม่ดีกว่าจ้ะพวกเธอไปเถอะ
ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวพวกเราเลี้ยงพิซซ่าก็ได้ บอสจะได้หัดกินไว้บ้าง เพราะลูกค้าเขาคงไม่กินไข่ต้มหรอกนะคะ เวลาไปเจอลูกค้าแล้วไปนั่งกินเนี่ย จะได้ไม่อายเขา
หรือจะเป็นสเต็กก็ได้นะครับ เอาเป็นเนื้อวากิวเกรดแพงๆก็ยังได้ ผมจะปันเงินเดือนมาเลี้ยงบอสเองครับ เผื่อวันนี้จะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของบอส ที่จะได้กินของดีๆ
ไม่ล่ะขอบใจพวกเธอเก็บปากของพวกเธอไว้กินของแพงๆเถอะ ไปเถอะวะ
ค่ะ
โยก เราพูดแรงแบบนี้ไม่กลัวถูกไล่ออกเหรอ
จะไปกลัวมันทำไม เดี๋ยวเรากลับมา เราก็จะขอลาออกอยู่แล้ว อยู่ได้ยังไง บอสกับบริษัท low class แบบนี้ เฮ้ย เงินเดือนจะขึ้น โบนัสจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย ไปหาสมัครบริษัทอื่นดีกว่า
พวกเธอคิดดีแล้วเหรอ
ดีแล้วค่ะ ดีมากด้วย
พวกเราทนทำงานกับ ซี อี โอ แบบนี้ไม่ไหวหรอกครับ เงินจะซื้อข้าวยังไม่มี จะต้องห่อไข่ต้มไปกินแบบนี้
พวกเราอดเวทนาไม่ไหวจริงๆค่ะ มีที่ไหนคะ บอสฐานะต่ำกว่าลูกน้อง แบบนี้แมวที่ไหนมันจะไปเคารพคะ
ได้ ในเมื่อพวกเธอมีจิตใจต่ำขนาดนี้ก็ไม่สมควรมาอยู่กับฉัน
โอ๊ย หนูไม่สนใจหรอกค่ะ บอสต่างหากล่ะคะ ที่ไม่สมควรมาเป็นหัวหน้าหนู
บอสคะ บริษัท แอล เค ที เขาโอนเงินมัดจำมาให้แล้วนะคะ หนึ่งร้อยล้านค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเธอก็จัดการส่งสินค้าไปให้เรียบร้อยแล้วกันนะ จะได้เก็บส่วนที่เหลืออีกสองร้อยห้าสิบล้าน พอหักลบแล้ว บริษัทจะได้กำไรในไตรมาสนี้ สามร้อยล้าน
ได้เลยค่ะบอส เดี๋ยวว่าจัดการให้นะคะ
ทำไมบริษัทได้กำไรเยอะขนาดนี้ล่ะคะ แล้วทำไมบอสต้องเดินมาทำงาน แล้วก็ต้องกินไข่ต้มด้วยล่ะคะ
อ้าว นี่พวกเธอไม่รู้เหรอ ที่บอสเขาต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเขาไปแอบบนไว้ ว่าถ้าเขาได้งานนี้จะเดินมาทำงานแล้วก็กินไข่ต้มทั้งเดือน แล้วก็ได้จริงๆด้วย ก็เลยต้องแก้บนไง
บอสคะ พวกเราขอโทษนะคะ ที่ทำอะไรลงไปไม่คิด
ใช่ครับ พวกเราผิดไปแล้ว ให้โอกาสพวกเราได้ทำงานที่นี่ต่อแล้วนะครับบอส
พวกเธอไม่ได้แค่เข้าใจผิด แต่พวกเธอดูถูกฉันด้วย และถึงแม้ฉันจะกินแต่ไข่ต้ม พวกเธอก็ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกฉัน
ใช่ ความสมถะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรอกนะ มันขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ชีวิตของแต่ละคนมากกว่า พวกเธอเลิกตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่เห็นได้แล้ว
ปีเตอร์ แล้วแบบนี้เราจะไปทำงานที่ไหนต่อดีล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ไม่น่าทำแบบนี้เลยเรา
ปีเตอร์ ช่วยฉันคิดหน่อยสิ
อุ้ยก็ฉันไม่รู้นี่
คุณป้า
ป้าเจ็บท้องเหมือนจะคลอดนะจ๊ะ
ไม่ได้นะ จะคลอดลูกในร้านนี้ไม่ได้
โอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้ว
คุณป้าอดทนไว้หน่อยนะคะ บีม คุณป้าเขากำลังจะแย่นะ พี่เดียว ช่วยพาลูกค้าไปส่งโรงพยาบาลทีค่ะ
พี่ไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
พี่เดียว
อ้าวฟ้า มาแต่เช้าเชียว
เช้าที่ไหนล่ะ นี่มันจะเที่ยงแล้ว
เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ
แสดงว่าพี่เดี่ยวยังไม่ได้กินข้าวอีกแล้วล่ะสิ
ก็งานที่ร้านช่วงนี้มันยุ่งๆอ่ะ พูดแล้วก็หิวเลยเนี่ย
ก็ว่าอยู่แล้ว อันนี้ฟ้าซื้อขนมมาฝาก กินเยอะๆนะ อย่าหักโหม เดี๋ยวป่วย
ขอบคุณนะฟ้า
พี่เดียวคะ อย่าไปกินเลยค่ะ ขนมอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะน่ากินเลย
บีม ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ ฟ้าเขาอุตส่าห์หวังดีนะ
หวังดีหรือหวังอย่างอื่นกันแน่
บีม เธอพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ก็ฉันรู้ไงว่าแกคิดอะไรกับพี่เดี่ยว
พอพอพออย่าเถียงกันเลยนะ แล้วบีมมาหาพี่มีธุระอะไรหรือเปล่า
ก็แถวนี้มีร้านอาหารเปิดใหม่นี่คะ บีมก็เลย อยากให้พี่เดี่ยวพาบีมไปกินหน่อยบีมละหิวหิว นะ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 
ก็ได้ แต่เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์งานหลังร้านแป๊บนึงนะ
ขอบคุณค่ะพี่เดี่ยว พี่เดี่ยวน่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่มานะ
ค่ะ
ฮัลโหลคุณแม่ครับ วันนี้บีมเข้ามาที่ร้าน คุณแม่เริ่มแผนการได้เลยนะครับ
ฉันว่าแกกลับไปเถอะวันนี้พี่เดี่ยวเขาคงไม่ว่างแล้ว
ขอโทษนะจ๊ะ
คุณป้า ค่อยๆนะคะ
ขอบใจจ้า
คุณป้ามาทำอะไรเหรอคะ
ป้าเอาทองมาขายนะจ๊ะ
งั้นคุณป้านั่งรอตรงนี้สักครู่นะคะ พอดีเจ้าของร้านไม่อยู่
จ้า
ไม่ต้อง ท้องก็โตแล้วมาเดินเกะกะเพ่นพ่านทำไมไม่ทราบ รู้ไหมว่าร้านนี้เขาไม่ต้อนรับคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรอกนะ
บีม แต่คุณป้าเขาเป็นลูกค้านะ
ลูกค้าอะไรสภาพแบบนี้ มีตังกินข้าวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
บีม ทำไมเธอพูดกับคุณป้าแบบนี้ เธอควรให้เกียรติคุณป้าเขาหน่อยนะ
ไม่ต้องมาสอนฉันหรอกอย่า เอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนเถอะทำได้แค่แอบชอบพี่เดี่ยวมาเป็นปีๆอย่ามาร้องไห้ตอนที่เขาแต่งงานกับฉันก็แล้วกัน
บีม เธอจะพูดดูถูกล้อเลียนฉันยังไงก็ได้ แต่ถ้าเธอรักพี่เดี่ยวจริง ก็ช่วยดูแลลูกค้าให้ดีๆหน่อย ถ้าไม่เห็นแก่หน้าตัวเอง ก็เห็นแก่ร้านพี่เดี่ยวหน่อยเถอะ ถือว่าฉันขอ
นี่แกว่าอะไรนะ
ฉันบอกว่าให้เธอเห็นแก่คุณป้าหน่อย
โอ้ยเจ็บท้องจังเลย
คุณป้า คุณป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เออป้าเจ็บท้องเหมือนจะคลอดนะจ๊ะ
คลอดลูกไม่ได้นะจะคลอดลูกในร้านนี้ไม่ได้
โอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้ว
คุณป้าอดทนไว้หน่อยนะคะ บีมมาช่วยพยุงคุณป้าไปนั่งหน่อยสิ หรือว่าโทรเรียกรถพยาบาลให้หน่อยก็ได้
จะบ้าเหรอไม่ใช่เรื่องของฉัน ถ้าอยากช่วยแกก็จัดการเองสิ
ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวฟ้าพาคุณป้าไปนั่งเองค่ะ มาค่ะค่อยๆนะคะ
นี่นี่นั่งตรงนั้นไม่ได้นะ ถ้านั่งตรงนี้แล้วมันเลอะขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
บีมตอนนี้ไม่มีเวลาคิดเรื่องนั้นแล้วคุณป้าเขากำลังจะแย่นะ
นี่พี่เดียวนะพี่เดียวรับลูกค้าอะไรมาก็ไม่รู้น่าโมโหจริงๆ
คนที่โมโหควรจะเป็นพี่มากกว่า
พี่เดียว มาแล้วเหรอคะดูสิคะปล่อยให้บีมรอตั้งนานวุ่นวายไปหมดเลย
พี่เดียวช่วยพาลูกค้าไปส่งโรงพยาบาลทีค่ะ
พี่ไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
พี่เดียว
พอได้แล้วครับคุณแม่ ผมเห็นมามากพอแล้วครับ
ก็ได้ แม่ก็เห็นมามากพอแล้วเหมือนกัน
คุณแม่เหรอ นี่มัน นี่มันเรื่องอะไรกันคะบีมไม่เห็นเข้าใจเลย
เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เข้าใจเอง เป็นอะไรน่ะตาเดียวหน้าตาดูเครียดเชียว
ผมเพิ่งคุยกับน้องบีมเสร็จนะครับคุณแม่ น้องเขางอนผมอีกแล้วครับ
เรื่องยายหนูบีมนี่อีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะพามาเจอแม่ล่ะ
เอ่อ คือ ผมไม่รู้อะครับ ว่าจริงๆแล้วบีมเขาเป็นคนยังไง บทจะดีก็ดี พอโมโหก็ขี้วีน ผมไม่รู้จะทำตัวยังไงเลยอะครับ
โอ้โหเรื่องแค่นี้เองถ้าอยากรู้ว่าเนื้อแท้เขาเป็นคนยังไง งั้นให้แม่จัดการเองนะ
คุณแม่จะทำอะไรเหรอครับ
ก็แค่จะทดสอบว่าที่ลูกสะใภ้ก็เท่านั้นเอง ยายหนูบีมเข้ามาเมื่อไหร่ก็บอกแม่แล้วกัน
ครับครับ
ทดสอบลูกสะใภ้
ใช่ นี่แหละคือบททดสอบ การเป็นลูกสะใภ้ของบ้านฉัน
พี่ผิดหวังในตัวบีมมากเลยนะ ไม่นึกเลยว่าบีมจะเป็นคนใจไม้ไส้ระกำขนาดนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่เดียว ฟังบีมอธิบายก่อนนะคะ คุณแม่คะ แบบนี้ก็เท่ากับว่าแกล้งบีมกันชัดๆเลยนี่คะ
แกล้งงั้นเหรอ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มีแต่เธอเท่านั้นแหละที่แสดงท่าแท้น่ารังเกียจออกมา
คุณแม่คะ แต่แต่บีมไม่ได้ตั้งใจนี่คะ
พอเถอะบีม ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว บีมกลับบ้านไปเถอะ
ไม่ไป บีมไม่กลับ บีมจะอยู่ที่นี่
ตาเดียวโทรเรียกรปภมาลากตัวออกไปเลยลูก
ครับคุณแม่
อย่านะคะอย่านะคะ บีมไปก็ได้ค่ะ เฮ้ยขายหน้าฉันมากเลย
แล้วเราจะเอายังไงต่อดีครับคุณแม่
แหมตาเดี่ยวนี่ถามมาได้ว่าจะเอายังไง มีดอกไม้อยู่ใกล้ตัวแท้ๆ
แต่มันจะดีเหรอครับ
นี่ตาเดียวคนหน้าตาดีมีอยู่เยอะแยะ แต่คนที่รักและหวังดีกับพวกเราจริงๆมีค่ายิ่งกว่าอะไรอีกนะลูก โอเค ลองไปคิดดูเอาเองก็แล้วกันแม่ไปก่อนละ ไปช้อปปิ้งต่อดีกว่า
งั้นวันนี้ฟ้าอยู่กินขนมด้วยกันก่อนนะ
คงจะไม่ได้หรอกพี่เดียว
อ้าว ทำไมล่ะฟ้า
ก็จะให้กินขนมก่อนข้าวได้ยังไง ไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า
โธ่ฟ้า ตกใจหมดเลย ขี้แกล้งนะเราเนี่ย
นิดหน่อยเองค่ะพี่เดียว
งั้นวันนี้กินอะไรดี
แล้วแต่พี่เดียวเลยค่ะ